สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะนำเรื่องราวเหรียญกระสาบนั้นมาฝากกับพี่ๆเพื่อนๆดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมหรือก่อนการซื้อการขายนะครับก็ได้นำมาฝากเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้นำอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ก็ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับก่อนการซื้อการขายนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีจำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับการมิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเรานะครับก็มีราคาประเมินมาฝากกับราคาซื้อขายทางออนไลน์มาฝากกับ พี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับโลหะ2สีชนิดราคา10 บาทนะครับครบรอบ100 ปีโรงพยาบาลกลางนะครับสำนักการแพทย์นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็พ่อหลวงรัชกาล ที่ 5 นะครับ สำหรับลวดลายด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทั้งสองพระองค์นะครับพระพักตร์ตรงนะครับทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลนะครับ ภายในวง ขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 5 ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เบื้องบนมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ จักรีบรมราชวงศ์โดยมี กระหนก ลายเครือเถาอยู่เบื้องล่างนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ส่วนลวดลายด้านหลังกลางเหรียญมีเครื่องหมายของโรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์นะครับกรุงเทพมหานคร เป็นรูป พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับมีก้อนเมฆรองรับอยู่เบื้องล่างนะครับและมีรูปงูพันคบเพลิงนะครับอยู่ด้านขวาและด้านซ้ายของช้างเอราวัณนั่นเองนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า100 ปีโรงพยาบาลกลางนะครับสำนักการแพทย์นะครับ2441 ถึง 2541 นะครับเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับและมีข้อความบอกราคาว่า10 บาทโดยมีดอกประจำยามขั้นระหว่างข้อความเบื้องบน กับเบื้องล่างทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับและก็ทรงคุณค่านะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับ100 ปีโรงพยาบาลกลางนั่นเองนะครับ วันครบรอบวาระ 24 พฤษภาคม 2541 นะครับวันที่ประกาศใช้ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2541 เช่นกันนะครับ จำนวนการผลิตก็ถือว่าไม่เยอะนะครับอยู่ที่2ล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่2ล้านเหรียญนะครับสำหรับราคาประเมินเหรียญ UNC นะครับที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นั้น ก็จะอยู่ที่120 บาทนะครับก็ถือว่าแพงกว่าหน้าเหรียญอยู่นะครับเพราะว่าเป็นชนิดราคา10 บาทครับสำหรับหน้าเหรียญนะครับแต่ว่า ราคานั้นก็ สูงไปถึง120 บาทต่อเหรียญนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญ UNC นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับหรือเหรียญที่ได้จากในระบบนะครับมีเหรียญไหนที่หลุดรอดมาในระบบหมุนเวียนนั้นถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอยู่ที่ความสึกหรอนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับว่าเหรียญนั้นจะคมชัดอยู่แค่ไหนนะครับและก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงกันนะครับ ว่าพอใจซื้อพอใจขายกันที่ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มามีความสวยงามนะครับและก็น่าเก็บสะสมนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งวาระที่สำคัญนะครับกับเหรียญ100 ปีครบรอบ100 ปีโรงพยาบาลกลางนั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะครับราคา ขึ้นลงอยู่กับความพึงพอใจระหว่างคนซื้อคนขายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ UNC ที่มีการลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นั้นก็อยู่ที่120 บาทนะครับหรือตั้งแต่100 บาทขึ้นไปจนถึง120นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจระหว่างคนซื้อคนขายนะครับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากนำมาบอกไว้นะครับเผื่อว่าหลายๆ คนอาจจะมีหรือหลายๆ คนอยากจะเก็บสะสมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตามเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์ต่างๆนะครับหรือใครมีเหรียญอยากขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนหรือเหรียญที่ระลึกนะครับสามารถถ่ายรูปเหรียญของเราที่มีนะครับลงฝากซื้อฝากขายกันได้เลยนะครับในระบบออนไลน์นะครับโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้นะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับกับการซื้อขายทางออนไลน์นั้นซื้อขายกันได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญธรรมดาหรือเหรียญหายากหรือเหรียญ error coin นะครับลองดูเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำกันได้ทุกวันนี้นะครับขอบคุณครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม